Siz ค่ะ คำถามเนาะสำหรับ siz ซึ่งมันก็จะมี suffix ของคำถามสำหรับ siz ก็มี mısınız misiniz musunuz müsünüz อือหือ Siz doktor เติมอะไรเอ่ย จะถามว่าพวกคุณเป็นหมอใช่ไหม Siz doktor
Siz doktor mısınız?
Mısınız หรือ musunuz
เออ ตัวโอนี่หว่า
อืม
Musunuz?
Musunuz เนาะ
T O R เออ
อือฮึ Musunuz Siz doktor musunuz พวกคุณเป็นหมอใช่ไหม Siz evde ที่บ้าน พวกคุณอยู่บ้านใช่ไหม ก็จะเป็น Siz evde
Misiniz?
Misiniz Siz evde misiniz พวกคุณอยู่บ้านหรือเปล่า Hasta ไม่สบาย Siz hasta พวกคุณไม่สบายใช่ไหม เติมอะไรเอ่ย
Hasta mısınız?
Mısınız Siz hasta mısınız พวกคุณไม่สบายใช่ไหมอ่าฮะ Siz เอ่ออะไรได้อีกอะ Yorgun
Yorgun.
Siz yorgun
Mu
Mu
musunuz?
Musunuz
Musunuz?
สังเกตเนาะตัว u ก็ u เหมือนกันเลยอ่าฮะ ใช่